ข้อนี้เนี่ยครูเบิร์ตต้องขอโทษนักเรียนด้วยนะครับครูเบิร์ตจงใจหลอกนักเรียนนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวมาฟังเฉลยกันนะ ใน choice เนี่ยมี likely alike รูปต่างๆกัน อันดับแรกเลยถ้าจะตอบถูก นักเรียนต้องรู้สูตร adjective adjective เนี่ยสามารถอยู่หลัง verb to be ได้ฮะ ยกตัวอย่างเช่น the task is easy easy เป็น adjective แปลว่าอะไรนะ แปลว่าง่าย แปลว่าง่าย มันอยู่หลัง verb to be ได้นะ เอาทำไมต้องใส่ verb to be อ่ะครูเบิร์ต แปลก็รู้เรื่องนี่ งานง่าย ไม่ต้องมี verb to be ก็ได้ปะแต่ต้องใส่เพราะว่าถ้าเกิดไม่ใส่ verb to be เนี่ยมันจะไม่มี verb แท้ ฝรั่งอ่ะเขาใส่ verb to be ลงไปคล้ายๆเป็นไม้กันหมา ให้มันทำหน้าที่เป็น verb แท้ เพราะทุกประโยคเลยต้องมี verb แท้อย่างน้อยหนึ่งตัว ถ้าไม่ใส่เนี่ยผิดเลยเนาะ เพราะมันจะมีแค่ subject กับ adjective ดังนั้นเป็นที่มานะฮะ ถ้าสมมตินักเรียนเนี่ยแต่งประโยคแล้วมี subject กับ adjective ให้เติม verb to be ข้างหน้า เติม verb to be ข้างหน้า แต่ verb to be ตัวเนี้ยจะไม่มีความหมายเลย ไม่ได้แปลว่าเป็นอยู่คือนะ ใส่ไปงั้นแหละ เป็นไม้กันหมาให้มี verb แท้ หรือบอกว่า he is happy happy เป็น adjective เหมือนกัน แปลว่าเขาเนี่ยมีความสุข is ตัวเนี้ยไม่มีความหมายทำหน้าที่เป็น verb แท้นะฮะ พอได้นะ แต่ยังไม่จบครับ มันจะมี verb กลุ่มหนึ่งที่ชื่อว่า linking verb ฮะ มี verb กลุ่มหนึ่งชื่อว่า linking verb จำง่ายๆนะว่า linking verb เนี่ยสามารถใช้แทน verb to be ได้ ในคอร์ส TOEIC Go อ่ะครูเบิร์ตสอนไปเยอะมากเลยนะฮะ นักเรียนไปทวนให้แม่น แต่วันนี้ขอคำเดียว ขอเป็นคำว่า seem แล้วกันนะ ขอลบออกก่อนได้ไหมไอ้ที่เขียนมาเนี่ยมันดูเละ ขอเป็นคำว่า seem คำเดียว แปลว่าดูเหมือนฮะ ถ้าเกิดบอกว่าเป็น linking verb เนี่ย สามารถแทนที่ verb to be ได้ verb to be อยู่ตรงไหน เอา seem ไปแทนได้เลย ถ้าความหมายโอเค เช่น แทนที่ครูเบิร์ตจะบอกว่างานง่าย ครูเบิร์ตเปลี่ยนเป็นงานน่ะดูเหมือนง่ายนะ ครูเบิร์ตก็เปลี่ยน is เป็น seems ไปได้เลย ผ่านได้ตามปกติ ถ้าประธานมีสิ่งเดียว verb ก็เติม s สมมติถ้าเป็นอดีตไปแล้ว seem ก็เติมอะไร เติม ed ได้ ผ่านได้ตามปกติเลย เพียงแต่วางไว้หน้า adjective แทน verb to be แค่นั้นเอง แค่นั้นเอง หรือ he is happy มันจะแปลว่าเขามีความสุขอะแต่จริงๆ เราไม่ชัวร์ไง เราอยากจะบอกว่าเขาดูเหมือนมีความสุขนะแก ไหนลองเข้าไปคุยกับเขาซิ ก็เปลี่ยนเป็น seem ได้ เป็น he seems happy ถ้าเป็นอดีตก็เติม ed ไป ผ่านได้ตามปกติเลยนะฮะ ดังนั้น seem แทนที่ verb to be ได้ ถ้าเกิดเจอ seem อะคิดซะว่าเหมือนเป็น verb to be ไว้ก่อน เจอ seem คิดซะว่าเหมือนเป็น verb to be ไว้ก่อน หน้าช่องว่างข้อเมื่อกี้มี seem ไหมอุ้ยมีนี่ ly ตรงนี้ตัดทิ้งเนาะ เพราะ adverb เนี่ยเป็นส่วนขยายแบบหนึ่ง ถ้าไม่จำเป็นตัดทิ้งได้ นี่ไง หน้าช่องว่างมี seem ด้วย แสดงว่าช่องว่างที่หายไปมีสิทธิ์เป็น adjective เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าข้อไหนเป็น adjective นะ ข้อ C ค่ะ หนูเรียนกับครูเบิร์ตมาโบแน่ๆ แต่อย่างที่บอกข้อนี้ครูเบิร์ตหลอกนะ ไม่มั่นใจนะว่า C หรือเปล่านะ โอเค มาดูทีละตัวนะครับ เริ่มจากคำแรกคือคำว่า likely คำนี้แกมี ly ก็จริงนะ แต่มันเป็น adjective ว่ะ เป็น adverb ก็ได้ แต่เป็น adjective ก็ได้ แปลว่าน่าจะเป็นไปได้นะ เช่น it is likely to rain tomorrow เฮ้ย พรุ่งนี้ฝนน่าจะตกนะ น่าจะเป็นไปได้ หรือ they are likely to arrive late เฮ้ย พวกเขาอะน่าจะมาสายสัก สาม ชั่วโมงว่ะ เราไปหาอะไรกินก่อนเถอะ likely น่าจะเป็นไปได้ เป็น adjective นะฮะ ถัดไป ถ้าเกิดเติม un ลงไป un แปลว่าไม่ไง ก็จะแปลว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ ก็ยังเป็น adjective อยู่ เช่น he is unlikely to agree to the proposal เขาน่าจะไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอนี้นะแก ไปเปลี่ยนมาใหม่เถอะ unlikely ไม่น่าจะเป็นไปได้ หรือ she is unlikely to finish the project by tomorrow ผู้หญิงคนนี้ไม่น่าจะทำโปรเจกต์เสร็จทันพรุ่งนี้หรอกแก ไปจ้างคนอื่นทำเพิ่มดีกว่า unlikely ไม่น่าจะเป็นไปได้ คำที่สามฮะ alike คำนี้เป็น preposition ก็ได้ เป็น adjective ก็ได้ พูดในแง่เป็น adjective แล้วกัน มันจะแปลว่าแตกต่าง เช่น the two approaches are alike สองวิธีการนี้มันต่างกันไปเลยอะแก วิธีการนี้ก็ดีอีกแบบ อีกวิธีหนึ่งก็มีข้อเสียอีกแบบ แกต้องเลือกดีๆนะ approach แปลว่าวิธีการ alike เป็น adjective แปลว่า แตกต่าง แปลว่า แตกต่าง แปลว่า แตกต่าง และข้อสุดท้าย likable ลงท้ายด้วย able น่าจะเป็น adjective อยู่แล้ว มันจะแปลว่าน่ารักนะน่ารัก เช่น the new teacher is very likable ครูคนใหม่ชื่อครูเบิร์ตน่ะน่ารักมากเลยแก เด็กๆเนี่ยเขา enjoy กับคลาสมาก ครูเบิร์ตแจกตังค์ด้วยแก likable น่ารัก likable น่ารักนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะตอบอะไร เพราะทุกข้อเป็น adjective ได้หมดเลย ดังนั้นเราต้องแปลเท่านั้น มันจะแปลได้ว่าถ้าเกิดโปรเจกต์ของเราเนี่ยไม่ได้รับเงินทุนเร็วๆนี้นะ การทำโปรเจกต์ให้เสร็จภายใน deadline เนี่ยดูเหมือนไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะว่าเงินทุนไม่พอไง ไม่น่าจะเป็นไปได้ตอบข้อ D dog ฮะ likely ผิด เพราะว่าความหมายตรงข้าม alike แปลว่าแตกต่าง เอ้า แล้วแตกต่างกับอะไรอะอันนี้ไม่รู้เรื่อง likable น่ารัก อันนี้ผิดแน่ๆนะฮะ ตอบเป็นข้อ D dog ฮะ unlikely ก็คือไม่น่าจะเป็นไปได้อย่างสูงฮะคำว่า unless แปลว่าถ้า จุดๆๆไม่ ให้ใส่คำว่าไม่ลงไปในใจหน้า verb ด้วย ใส่ไปในใจนะ ตอนแปล เดี๋ยวค่อยแปลให้ฟังอีกรอบหนึ่ง funding มันจะคล้ายๆ fund นะ ถ้าเกิดเป็น fund เนี่ย มันจะเน้นไปในแง่ว่าเป็นเงินที่บริษัทเนี่ยรวบรวมมาเพื่อจุดประสงค์อะไรบางอย่าง เช่น fund ก้อนนี้บริษัทรวบรวมไว้เพื่อให้พนักงานเนี่ยไปเที่ยวฮาวายกันนะ ไปดูผู้ชายถอดเสื้อนะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็น funding จะเน้นไปในแง่ที่ว่าเป็นเงินทุนที่องค์กรอื่นเนี่ยมอบให้กับเรา เช่นครูเบิร์ตเป็นนักวิทยาศาสตร์ครูเบิร์ตจะได้รับ funding มาจากรัฐบาลลักษณะนั้น แต่แปลหยาบๆว่าเงินทุนกองทุนก็ได้นะครับ แปลอีกรอบนึงนะ เขาบอกกับเราว่า ถ้าเกิดโปรเจกต์เนี้ยมันไม่ได้รับเงินทุนเร็วๆนี้นะ การทำโปรเจกต์ให้เสร็จภายใน deadline ดูเหมือนจะไม่น่าจะเป็นไปได้อย่างมากเลย highly แปลว่าอย่างสูงหรืออย่างมาก ไอ้คำที่เบิร์ตตัดทิ้งอะอย่างสูงหรืออย่างมาก พอได้นะครับ ถ้าเกิดนักเรียนฝึกทำโจทย์เยอะๆ และโจทย์อันนั้นเนี่ยตรงจุดมากๆ การสอบผ่าน TOEIC ของนักเรียนก็ highly likely น่าจะเป็นไปได้สูงมากเช่นกัน ฝากไว้นะ